สาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นค่ะออกมาประกาศนะคะว่าหยุดทำค่ายเพลงเลยค่ะไม่ขอปั้นใครอีกแล้วเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยรับไม่ไหวแล้วจริงๆค่ะแน่นอนก็ว่าเธอคนนี้นะคะโอ้โหเจอมาแทบจะทุกกระแสดราม่าเลยค่ะแต่ว่าเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะหรือว่าเจนนี่รัชนกสุวรรณเกตค่ะเจ้าของค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ยก็สามารถฟันฝ่าอุปสรรคผ่านพ้นอุปสรรคมาได้แต่ล่าสุดคุณผู้ชมคะเธอได้มีการออกมาแจ้งข่าวสุดช็อกเลยนะคะให้กับแฟนคลับได้ทราบโดยเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นค่ะได้ออกมาโพสต์ภาพเป็นเหมือนภาพในสตอรี่ Facebook นะที่มีข้อความประกาศบอกว่าเธอเนี่ยจะมีการหยุดทำค่ายเพลงค่ะแล้วก็ไม่ขอปั้นใครอีกแล้วนะคะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเธอบอกว่าที่ทำค่ายเพลงมาเนี่ยโคตรจะภูมิใจเลยแล้วก็มีความสุขมากๆแต่ตอนนี้เนี่ยคงถึงเวลาแล้วที่หนูจะต้องหยุดและไม่ขอปั้นใครอีกเพราะสุดท้ายเมื่อมีใครต้องเข้าออกหรือเกิดปัญหาอะไรก็ตามคนที่โดนด่าโดนสาปก็เป็นเจ้าของค่ายอยู่ดีสภาพจิตใจของหนูรับไม่ไหวแล้วจริงๆหนูพอแล้วกับคำพูดบั่นทอนจิตใจบอบช้ำหรือคำพูดที่ให้พลังงานลบหลังจากนี้จะขอทำหน้าที่ดูแลยูจินให้ดีที่สุดชีวิตหนูไม่เหมาะกับการปกครองหรือดูแลคนต่อไปต่อไปเนี่ยคือรู้สึกว่าอยากจะเดินหน้าสร้างผลงานด้วยตัวเองและขอให้ต่อให้วันหนึ่งอ่ะจะมีแค่เจนนี่แล้วก็ลิลลี่มันก็ยังคงจะเป็นได้หมดถ้าสดชื่นแค่นั้นขอบคุณทุกคนที่ support กันเสมอมาไว้มีโอกาสคงได้เจอกันที่หน้าเวทีคอนเสิร์ตนะคะและหนูขอยืนยันตรงนี้เลยว่าที่ผ่านมาหนูทำทุกอย่างอย่างเต็มที่ที่สุดแล้วหนูเหนื่อยกับเรื่องเดิมๆมาเยอะแล้วหลังจากนี้ขอใช้ชีวิตอย่างมีอิสระและมีความสุขในแบบที่หนูอยากเป็นนะคะปลอการที่หนูตัดสินใจแบบนี้ก็อย่าคิดว่าหนูเห็นแก่ตัวหรือทิ้งใครเลยนะคะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนก็ล้วนแต่ได้รับสิ่งดีๆได้ประสบการณ์จากหนูไปไม่น้อยและหนูแค่ต้องการมีความสุขที่แท้จริงเรียกได้ว่าเธอเองคงจะเจอคำพูดที่ค่อนข้างจะบั่นทอนมาเยอะแล้วนะคะก็เลยออกมาประกาศว่าโอเคตอนนี้ไม่ไหวแล้วขอหยุดทำค่ายเพลงกันเลยทีเดียวค่ะ